ขออภัยนะฮะขออภัยนะครับเดี๋ยวหาหูฟังเสียบก่อน หาหูฟังเสียบก่อนนะครับขยับนิดนึงสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวหาหูฟังหาย โอ้เพิ่งเสร็จงานนะครับเพิ่งเสร็จงานวันนี้เดินสายไปเยอะเลยนะครับ โอ้โซเชียลร้อนตั้งแต่ตื่นเช้ามาตี 5นะครับโอ้นั่งตอบไม่หวั่นไม่ไหวนะครับอุตส่าห์ตอบเยอะแล้วนะ แล้วบางคนก็บอกว่าพี่ตอนนี้ได้เป็นเกษตรกรไปเรียบร้อยแล้ว พี่ทำไมไม่ได้พี่เกิดอะไรขึ้นซึ่งผมก็บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งตื่น นะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนวันนี้ก็คงจะ ได้เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มาระบายกันนะว่า บางคนก็ inbox เข้ามาหลากหลายข้อความนะครับแต่ข้อความส่วนใหญ่80%คือเอ๊ะพี่ทำไมเขาให้ผมอยู่ในสถานะ เกษตรกร ตอนนี้เนี่ยไม่เคยเป็นเกษตรกรเลยสักนิดนึงทำไมถึง ได้เป็นเกษตรกรบางทีบอกเนี่ยก็ทำอาชีพค้าขายพอทำอาชีพค้าขายเสร็จแล้วเนี่ยทำไมถึงให้เป็นเกษตรกรแล้วพอเป็นเกษตรกรแบบนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาททุกคนก็ตกอกตกใจทุกคนก็บอกเอ๊ะทำไมเป็นเกษตรกรหนักไปกว่านั้นบอกว่าคุณป้าคุณลุงคุณป้าก็ได้เป็นนักศึกษาด้วย ก่อสร้างไม่ได้ครับก่อสร้างไม่ได้บอกหลายวันแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับก็จะได้รู้กันนะครับ นะ สวัสดีครับดำรงสวัสดีครับสวัสดีครับหลายๆหลายๆคนนะครับยังไม่ได้รับเลยเดี๋ยววันนี้ฟังคำชี้แจงดูนะครับแต่ว่าวันนี้ในกระแสสำหรับการลงทะเบียน ไปแล้วทำไมมันเงียบจัง ตั้งเวลารอพี่เลโอขอบคุณครับที่ตั้งเวลารอนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลายคนคงจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ AI อ่ะ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่ เลือก คัดกรองน่ะคัดกรองจริงไหมหรือไม่เป็นเพียงแค่การสุ่มหรือมันมีระบบอะไรในการตรวจสอบทำไมวันนี้เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักร้องทำไมใส่เราไปอยู่ในเกษตรกรเอ๊ะทำไมวันนี้เรายังเป็นนักศึกษาอยู่ทั้งที่เราก็อายุเยอะแล้วนี่ไงอายุ 49 แล้วเป็นนักศึกษาค่ะหนูนุ่มจบที่ไหน <laughs> รอตรวจสอบมา4วันตกลงแคดดี้จะได้รับไหมต้องรอดูนะครับลงทะเบียนไปแล้วแต่เงียบจัง วันนี้ต้องเงียบอยู่แล้วครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับได้รับข้อมูลบอกว่าเป็นเกษตรกร หนูขายของแต่ เป็นกำลังใจให้วันนี้ผมพยายามจะหาความชัดเจนให้นะครับคือวันนี้ก็ขออนุญาตเพราะว่าผมก็สอยมะม่วงแม่คุณสำราญนี่ให้เอาไปให้คุณหมอนะครับไปทั้งรามาไปทั้งบำรุงราษฎร์บำราศนราดูรแล้วก็ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับที่ใกล้ๆนะครับ ตอนเช้าแจ้งว่า ให้เราตรวจสอบขายลอตเตอรี่แต่ไม่ได้หลายคนเลยจะทำยังไงดี28นี้ยังเงียบอยู่เลยลง28ทำไมเงียบวันนี้ได้ออกเป็นสะพานบุญขอบคุณมากขอบคุณมากครับวันนี้ก็เป็นสะพานบุญอีกหนึ่งวันนะครับที่เอาข้อเท็จจริงอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเพราะบางคน ทำไมเป็นเกษตรกรได้ทั้งที่ก็ไม่เคยทำเกษตรกรมาก่อนบางคนบอกทำไมยังเป็นนักศึกษาอยู่ทั้งที่อายุก็จะ50อยู่แล้วยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแขกก็มี2คนนะครับมี มีคุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับแล้วก็แขกอีกหนึ่งท่านนะครับที่นัดไว้แล้วก็น่ารักมากทั้งสองคนนะครับคือ เดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ยดร.ชาญกฤษเดชพิทักษ์นะครับรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีประจำกระทรวงการคลังนะฮะสองท่านนี้น่ารักเสมอคุณธนกรวังบุญคงชนะแต่ว่าของผมเนี่ยถ้าเข้าสองสายเนี่ยโทรศัพท์ดับแน่นอนครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยหลายคนจะหงุดหงิดว่าเอ๊ะทำไมคุณอนุวัฒน์ไลฟ์สดทุกครั้งแล้วมันดับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันดับนี่ไงขายของมา10ปีแล้วทำไมให้เราเป็นเกษตรกรเย็บผ้า30ปีก็เป็นเกษตรกรอีกแล้วค่ะลงทะเบียน28มีนารอตรวจสอบค้าขายจะได้หรือเปล่าลำบากแล้วรอ 5,000 รอมาหลายวันแล้วอ้าวส่งประกันมาตรา33ได้แค่2เดือนแต่กลับมาบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งค้าขายมาตรา39คนไทยเดือดร้อนกับวิกฤตนะอยากจะให้ช่วยเร็วๆเสาร์อาทิตย์ นี่ฮะคือมันเป็นปัญหาของหลายๆคนนะครับว่าคนแถวบ้านกรีดยางได้แต่บางคนไม่ได้นี่ก็ไม่ทราบคือคนตอนนี้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ที่ทางกรุงไทยนำมาใช้แล้วก็รวบรวมฐานข้อมูลต่างๆแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆคัดกรองผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนี่แหละครับหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ สุ่มไหมน่าเชื่อถือไหมทำไมระบบมันแปลกๆฉันมีอาชีพหนึ่งแต่วันนี้ฉันกลายเป็นเกษตรกรไปแล้วและถ้าใช้ไปฉันเป็นเกษตรกรฉันถูกตัดสิทธิ์และถ้าถูกตัดสิทธิ์ฉันไปลงเกษตรกรอีกได้ไหม นี่ฮะคนที่เป็นเกษตรกรบางคน ทำไมถึงได้เงินเยียวยาล่ะอ้าวอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ากรอกกันว่ายังไงนะครับ กรอกกันว่ายังไง เปิดร้านตัดผมเสียภาษีถูกต้องทุกอย่าง6ปีโดนสั่งปิดแต่ตอนนี้เป็นเกษตรกรเขาให้เราเป็นเกษตรกรคิดว่าได้เป็นเกษตรกรแล้ว เนี่ยหลายคนก็เข้ามาว่าทำไมเราเป็นเกษตรกรทั้งนั้นที่เราก็ไม่ได้เป็นเกษตรกร คุณอนุวัฒน์ลงทะเบียนใช้สิทธิ์มาตรา39ถือบัตรคนจนด้วยแต่ทำไมเงียบ รอเงินเยียวยาเกษตรกรค่ะตอนนี้ราคาตกต่ำมากทำไมวันนี้ค้าขายมา6ปีชื่อไปเป็นเกษตรกรซะงั้นคนก็เลยตั้งคำถามเยอะคนดู 14K แล้วรีวิวสินค้าต้องเข้ามา <laughs> จะขายอะไรล่ะจะขายอะไรขายอนุวัฒน์เหรอค้าขายตามแนวชายแดนทำไมถึงไม่ได้ ก็มีเยอะแยะค่ะ ลงถูกหมดแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันขึ้นทะเบียนเกษตรกรก็จริงแต่ทำไมทำนา แล้วแจ้งอะไรสักอย่างนักศึกษาแต่ทำงานค้าขายอ๋อหลายคนก็มีหลายสถานะนะฮะรถตู้ท่องเที่ยวก็เงียบอยากทราบว่าเงินล้านทำไมถึงไม่พักหนี้บ้างพี่ทำไมลงทะเบียนไม่ผ่านบอกว่าเราเป็นเกษตรกรนั่นน่ะสิพี่บุญล่ำสวัสดีครับ นั่นน่ะสิหลายคนบอกว่าวันนี้ฉันทำอาชีพอื่นแต่ AI ให้ฉันเป็นเกษตรกรนี่ลงรับจ้างแต่ทะเบียนมาให้เราเป็นเกษตรกรซะงั้น เอาวันนี้เดี๋ยวฟังดูนะครับว่าขายสลากมา20ปีอาชีพของครอบครัวแต่โดนตัดสิทธิ์ให้ไปเป็นเกษตรกร วันนี้ก็หลายคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นเกษตรกรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปฟังจากคุณธนกร วังบุญคงชนะนะครับนัดไว้ประมาณ1 ทุ่มเศษ ไม่เป็นไรยังพอรอเงินบัตรประชารัฐอยู่จุ๊บแจงสวัสดีครับฝากโต๊ะจังสวัสดีด้วยนะครับหลายคนรอฟังอยู่ว่าทำไมวันนี้ฉันเป็นเกษตรกรทั้งที่ทำอาชีพอื่น ตัดสิทธิ์ให้เราไปเป็นเกษตรกรทำให้เราเนี่ยไม่ได้เงินเยียวยา 5,000 เลย อ้าวเดี๋ยววันนี้มีข่าวของกระทรวงมีข่าวเรื่องเยียวยาเกษตรภาคเกษตรมาด้วยสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนเรื่องไปช่วยคนที่มาเลเซียนะครับมท2จะไปช่วย ค้าขายเสื้อผ้าตลาดนัดบอกเราเป็นผู้ประกอบการ เป็นผู้ประกอบการซะงั้นบางคนก็บอกเป็นเกษตรกรทำอาชีพค้าขายค่ะตอนนี้ก็เป็นเกษตรกร เกษตรกรมันเป็นอาชีพของครอบครัวส่วนลูกๆรับจ้าง นี่ หลายคนก็รอฟังอยู่ว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่นะยังไงอ้าวนายพลัสสวัสดีครับยังไงก็ฝากกดแชร์ไปให้หลายคนที่กำลังสงสัยอยู่ด้วยนะครับผมก็ติดงานก็รีบมาไลฟ์สดก่อนนะครับจะได้เคลียร์ทุกปัญหาได้อ่ะรอฟังดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอผมอนุญาตโทรหา คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอุตตมะสาวนายนนะครับ ก็ได้คุยกับท่านหลังไมค์บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตโทรก่อน ยังไงช่วงจังหวะผมกดโทรก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับหลายคนจะได้หายข้อสงสัยว่าแล้วทำไมฉันเป็นเกษตรกรถูกไหมฮะวันนี้ทำไมเราเป็นเกษตรกรสักครู่นะครับ
ครับ
เอาสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่ธนกร
ครับ สวัสดีครับ คุณอนุวัฒน์ครับ
โอ้ตอนจริงๆฝากบอกคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับจริงๆท่านไม่สบายนะครับแต่ก็ยังให้เกียรติมาตอบคำถามให้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้
ครับผม ยินดีครับ ยินดีครับ
ในเฟซนี่อยู่ประมาณ 20,000 คนนะครับสอบถามนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังกดหัวร้อนกันเข้ามาครับและคิดว่าคงจะหัวร้อนมาตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้าเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วล่ะบอกว่าฉันค้าขายฉันเป็นนักร้องฉันนู่นฉันนี่ฉันนั่นอาชีพต่างๆแต่สุดท้ายแล้วทำไม
ครับผม ครับ ครับ
AI ให้เราเป็นเกษตรกร AI มั่วหรือเปล่าพี่หรือว่าเอาฐานข้อมูลมาจากไหนครับ
คืออย่างนี้ครับ
ครับ
ระบบ AI เนี่ยคือกระทรวงการคลังเนี่ยเราใช้ระบบ AI นะครับแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบคัดกรอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการคัดกรองเนี่ยมันมีความแม่นยำสูงนะครับเพราะว่าอย่างสมมติว่า ฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าอย่างสมมุติคนขายสลากกินแบ่งก็จะมีการขึ้นทะเบียนไว้ที่กรุงไทย
ครับ ครับ
ธนาคารกรุงไทยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นเกษตรกรก็จะมีการขึ้นทะเบียนไว้ที่กระทรวงเกษตรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคือทุกฐานข้อมูลเนี่ยจะมีการขึ้นทะเบียนไว้หมดนะครับเพราะว่าแล้วก็มีขึ้นไว้หลายฐานข้อมูลมากซึ่งระบบ AI เนี่ยก็จะประมวลจะมีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนที่ทาง พี่น้องประชาชนกังวลเนี่ยนะครับในเรื่องของว่า เอ๊ะทำไมพอไม่ผ่านและบอกว่าเป็นเกษตรกรนะครับ
ใช่
ตรงนี้ผมอยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่า ในส่วนของเกษตรกรนะครับมีการขึ้นทะเบียนไว้ทุกปีนะครับซึ่งหัวหน้าครอบครัวเนี่ยจะไปขึ้นเป็น
ครับ
เกษตรกรไว้ในแต่ละปีนะครับ
อืม
ตอนไปขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะมีการกรอกแจ้งด้วยนะครับว่า สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีใครบ้างที่ช่วยทำเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานข้อมูลตรงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ใช้ฐานข้อมูลตรงนี้ในการเยียวยาเกษตรกรนะครับเช่นในเรื่องของ
ครับ
การประกันรายได้เกษตรกร
ครับ
ให้ค่าเพาะปลูกกล้าเกี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีตัวเลขตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่า ประชาชนที่ขึ้นทะเบียนไว้ต้องเป็นเกษตรกร
ครับ
มันจึงไม่ผ่านเกณฑ์ 5,000 เนี่ย
ครับ
นะครับ
นั่นหมายความว่าครอบครัวของคุณเองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวคุณเองเนี่ยมี
ครับ ใช่ ถูก
หัวหน้าครอบครัวไปลงทะเบียนเกษตรกรขอความช่วยเหลือไว้
ครับ
ก็แส
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็แล้วขอความช่วยเหลือคนเดียวแล้วทุกคนในครอบครัวจะต้องเป็นเกษตรกรหมดเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือนะครับก็คือว่า
ครับ
ทะเบียนเกษตรกรเนี่ยเขาจะขึ้นบัญชีไว้ที่กระทรวงเกษตรนะครับและก็ที่ธกส.
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือทะเบียนเหล่านี้มันค่อนข้างชัดเจนว่าสมมุติว่าไปคุณเป็นขึ้นทะเบียนว่าคุณเป็นเกษตรเนี่ยนะครับ เขาก็จะถามคุณว่าบรรดาลูก4คนเนี่ยคนไหนที่ช่วยทำเกษตรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติคุณพ่อเป็นคนยื่นหัวหน้าครอบครัวยื่นไปเนี่ยมีลูกอีก3คนแล้วยื่นว่า3คนเนี้ยเป็นคนช่วยทำเกษตร3คนนี้ก็ต้องมีอาชีพเกษตรกรเพราะบัญชีมันขึ้นไว้ฮะ
ครับ อ๋อ
นะครับ
อ๋อแสดงว่าหัวหน้าครอบครัวไปแจ้งไว้ ก็ต้องเป็นเกษตรกรหมดเลย
ครับ ครับ
มิฉะนั้นตอนนี้
เพราะว่ามันมีชื่อเขาจะถามเลยว่าคนไหนช่วยคนไหนที่ช่วยหัวหน้าครอบครัวทำเกษตรนะครับมันก็จะขึ้นทะเบียนตรงนี้ไว้นะครับแต่อย่างนี้นะฮะผมเข้าใจพี่น้องประชาชนวันนี้รัฐบาลเนี่ยต้องการจะช่วยเยียวยา
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนที่ได้ความเดือดร้อนทุกกลุ่มนะครับ
ครับ
เมื่อหลังจากนี้ถ้าสมมุติว่าการคัดกรองเนี่ยจบโครงการนะครับปิดการลงทะเบียนปั๊บเนี่ยนะ ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องที่ไม่ได้สิทธิ์อันเนี้ยยื่นอุทธรณ์เข้ามานะครับแล้วก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ขอให้สบายใจเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็
อ๋อ
มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องทุกกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านอย่ากังวลนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้กับทางคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับได้ยื่นอุทธรณ์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับแล้วก็จะได้ไม่ใช่ว่ายื่นทีหลังแล้วได้2เดือนหรือเดือนเดียวไม่ใช่นะครับ ท่านก็จะได้3เดือนเท่ากับคนทั่วไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ
ครับแต่จะไม่ทันนะครับเขาบอกจะอดข้าวกันก่อนนะ
ครับ
<laughs> พี่ธนกร
เข้าใจครับใจเย็นๆฮะแต่ว่าคือกระบวนการในการคัดกรองเนี่ย
ครับ
คุณเรวัตต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องรัดกุมนะครับเพราะไม่งั้นแล้วพี่น้องประชาชนตั้ง
ครับ
60-70 ล้านคนเนี่ยมันคง ไม่สามารถที่จะเอางบประมาณตรงไหนมาจ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่กลุ่มที่เดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ทางท่านรัฐมนตรีคลังบอกแล้วยืนยันนะครับว่าเรามีงบประมาณเพียงพอที่จะไปดูแลแล้วต้องดูแลทุกกลุ่มนะครับอันนี้คือหัวใจเลยนะฮะต้องดูแลทุกกลุ่มที่ได้ความเดือดร้อนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านอย่ากังวลนะฮะ
ครับ
ทางรัฐบาลก็จะดูแลอยู่นะครับครับ
ครับ ครับพี่ธนกรครับมีคนกดหัวร้อนกันเข้ามาใหญ่เลยครับเขาบอกว่าไม่จริงชีวิตนี้ครอบครัวนี้ฉันไม่เคยเป็นเกษตรกรเลย ยังไงดีครับพี่
คือตรงนี้มันคงไปเป็นเรื่องของบุคคลไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันย่อมมีหลักฐานมีเอกสารนะครับเพราะฉะนั้นนะคงไม่มีใครที่เอาเอกสารที่ไม่จริงหรือกระบวนการในการตรวจสอบที่ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
มาทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้คงไม่ใช่เรื่องที่จะไปตลกหรืออะไรนะเพราะว่า
ครับ
คือรัฐบาลก็ตั้งใจที่จะช่วยคนที่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบเนี่ยนะฮะมันจะผิดพลาดถึงขนาดอย่างนี้มันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันต้องมีตัวเลขที่ชัดเจนนะฮะ
อืม
อย่างฐานข้อมูลของประกันสังคมอย่างเงี้ยถูกไหมฮะมัน
ครับ
จะผิดแต่มันเป็นไปไม่ได้นะฮะมันจะยากนะครับ
ครับครับนั่นหมายความ
คือต้องมีทะเบียนไว้หมดนะฮะ
ครับครับนั่นหมายความว่ากลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีเปิดโอกาสให้คุณอุทธรณ์คุณก็มายื่นอุทธรณ์เอา
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับมันไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้นะ
ครับ
มันมีหลายกลุ่มที
ที่ไม่ได้
่ ท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะที่ไม่ได้นะฮะคือวันนี้เนี่ยนะครับเป็นแค่รอบแรกนะฮะรอบแรกเนี่ยเรามีการตรวจสอบไปแล้วประมาณ
ครับ
7.9 ล้านคนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยประมาณ 1.68 ล้านคนนะครับซึ่งขณะนี้ก็เริ่มมีการจ่ายไปแล้วจ่ายทยอยจ่ายนะครับ
โอ้น้อยจังครับ ครับ ครับ
และก็กลุ่มที่ต้องกรอกข้อมูลเพิ่มเนี่ยประมาณ 1.5 ล้านคนนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็เปิดโอกาสให้ทยอยกันส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีอยู่ประมาณ 4.7 ล้านคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นก๊อกแรกเป็นล็อตแรกที่มีการตรวจสอบนะครับ
ล็อตแรก ครับ
ครับครับ
ครับทีนี้มีคนสงสัยเพิ่มเติมนะครับว่า
ครับ ครับ
แล้วคนที่วันนี้เนี่ย AI เนี่ยให้เขาเป็นเกษตรกรแล้วต่อไปถ้าสมมติว่ามีนโยบายจากทางรัฐบาลให้เยียวยาเกษตรกรอีกนโยบายหนึ่งเขาไปลงได้ไหมครับ
ครับ คือเกษตรกรนี่มันได้อยู่แล้วไงฮะ
ครับ
คือหลังจากเนี้ย รัฐบาลเนี่ยวันอังคารเนี่ยท่านรัฐมนตรีอุตตมะสาวนายนนะครับก็จะ
ครับ
มีการประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะไปดูแลออกมาตรการดูแลเกษตรกรออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งวันอังคารนี้จะมีการประชุมอยู่เพราะว่าเรามี งบประมาณเนี่ยในก้อนที่600,000 ล้านเนี่ยจะต้องไปดูแลเกษตรกรด้วยวันนี้เนี่ยมีเกษตรกรเนี่ยประมาณสัก8 ถึง 9 ล้านครอบครัวนะครับตรงนี้เกษตรกรเนี่ยขอให้ท่านใจเย็นๆนะเกษตรกรเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามาตรการนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
คือท่านมีความสุขนะครับ
ท่านยิ้มท่านยิ้มอ่า
ผมเชื่ออย่างนั้น ท่านลองท่านใจเย็นท่านคอยดูอดทนนิดเดียวนะฮะผมเชื่อว่า
ครับ
กลุ่มเกษตรกรเนี่ยอาจ จะ แบบรู้สึกดีกว่ากลุ่ม 5,000 ด้วยซ้ำไปนะครับขอให้อดทนรอนะครับ
อ้าว <laughs> เอาเหรอฮะอาจจะมีเฮตามมาทีหลังหัวเราะที่หลังดังกว่าอะไรประมาณนั้นไหมครับ
ครับ ครับ คือจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ย คือรัฐบาลเนี่ย ต้องการที่จะช่วยทุกกลุ่มเราก็ใจดีนะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนนะครับไม่มีงานทำตกงานบ้างอะไรบ้างซึ่งเป็นแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย
ครับ
เราจะต้องพยายาม ที่จะช่วย ทุกคนทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับแม้ว่าวันนี้ พอกระบวนการของโครงการเราไม่ทิ้งกันเนี่ยดำเนินการไปใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีคลังท่านก็บอกว่าท่านจะต้องไปดูอีกนะว่ากลุ่มไหนเนี่ยที่เรายังไม่ได้ดูเข้าไม่ถึงหรือว่าเรายัง
ครับ อืม ยังไม่ได้ช่วย
หาไม่เจอหรือ
อ่า
ยังไม่ได้ดูแลนะครับ
ครับ
ท่านก็จะต้องมีมาตรการออกมาดูแลอีกนะครับครับ
ครับครับเอ๊ะมีการคุยกันคร่าวๆกับท่านอุตตมะไหมครับว่าเราไม่ทิ้งกันเนี่ยจะปิดลงเมื่อไหร่อะครับ
ผมเข้าใจว่าคงน่าจะใช้เวลาตั้งแต่แรกตั้งแต่เปิดลงทะเบียนเนี่ยน่าจะสักเดือนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวคงดูเวลาอีกทีนะฮะ
ครับ ขอไปดูกรอบเวลาอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
เข้าใจว่าอย่างนั้น ครับแล้วก็คงแจ้งล่วงหน้าสัก7
ครับ
วันว่าจะปิด
อืม
ลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมดูตัวเลขมันประมาณ26 กว่าล้านคนนะมันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
คือมันสามารถผมถึงบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันจะผิดพลาดยากคุณอนุวัฒน์
อืม
มันยากมากแล้วที่ผมบอกว่าอย่างสมมติเกษตรกรเนี่ย คุณอนุวัฒน์ก็ต้องรู้ว่ารัฐบาลใช้ข้อมูลตรงนี้
ครับ
ในการเยียวยาเกษตรกรที่ผ่านมาไง
ครับ
ถูกไหมฮะคือท่านไปเบิกค่าเก็บเกี่ยวค่าปลูกค่าอะไรมาตลอดชีวิตแล้วอยู่ๆท่านจะมาบอกว่าเอ๊ะท่านไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือข้อมูลมันผิดพลาดมันเป็นไปไม่ได้ฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แต่การผิดพลาดก็ตามทีเนี่ยมันน้อยมาก แต่รัฐบาลก็มีเจ้าหน้าที่ที่จะไปตรวจสอบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยที่จะต้องส่งข้อมูลเพิ่มเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าบางคนเนี่ยไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ที่ออมสินหรือธกส.นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อท่านแจ้งบอกว่าแค่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็บางทีท่านก็ไม่ได้แจ้งว่าค้าขายอยู่ตรงไหน
ครับ
เราก็ให้ท่านก็แจ้งมาว่าค้าขายอยู่ตรงหลักสี่นะ หลังจากนี้จะมีกระบวนการในการตรวจสอบว่าท่านขายอยู่จริงหรือไม่อย่างไรนึกออกไหมฮะ
หมายความว่ามีเจ้าหน้าที่ลงไปดูจริงๆใช่ไหมฮะ
มีครับมีเราใช้ไปรษณีย์เราใช้คลังจังหวัดนะฮะตรวจสอบอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ย
ครับ
จะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ
อืม
ครับ
นี่แหละฮะเอ๊ะมีคนถามเข้ามาครับคือสมมุตินะครับสมมุติตอนนี้เนี่ยมันมีบางส่วนที่
ครับ ครับ
AI เนี่ยบอกว่าเป็นเกษตรกร แล้วก็
ครับ
เขาไม่ได้เป็นเกษตรกรจริงๆเขาอาจจะค้าขายแล้วหรือมีอาชีพอย่างอื่นไปแล้วเขาไปลงเกษตรกรได้ไหมครับ หรือบางคนก็กลัวว่ารอจะอุทธรณ์ดีกว่าก็กลัวจะไม่ทันการอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือกระบวนการอุทธรณ์เนี่ยผมว่ามัน ไม่นานนะครับแล้วก็
ครับ
หากท่านเป็นเกษตรกรจริงๆนะฮะตัวเลขมันก็จะขึ้นมานะครับ คือกระบวนการเนี่ยผมบอกว่าผมถึงบอกว่าตรงนี้ท่านอย่ากังวลนะฮะ
ครับ
ท่านไม่ต้องกังวลเลยผมเชื่อว่าเวลากระบวนการของเกษตรกรมาเนี่ยคนที่ถามท่านอนุวัฒน์เนี่ยนะผมไม่ทราบว่าใครนะ
ครับ
ท่านจะนึกถึงผมได้เลยว่าที่ผมบอกว่าท่านจะมีความสุขอ่ะท่านจะรู้เลยถ้าท่านเป็นเกษตรกรจริงๆนะฮะ
อืม
กระบวนการต่างๆเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าตรง 5,000 นี้ก็ได้นะฮะ
เพราะมันมีฐานเดิมอยู่แล้ว
แต่ว่า ใช่แต่มันมีฐานอยู่อะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันไม่ยากแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีคลังเนี่ยท่านก็คงจะ แจ้งในส่วนของกระบวนการนะครับว่าเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ
ครับครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าจะเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยเขาไม่มีบัตรเกษตรกรเขาต้องทำยังไงไหมฮะต้องไป
ครับ
ลงทะเบียนหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับ
คือเกษตรกรเนี่ย
ที่ไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลนะฮะ
ตัวเลข 90% เนี่ยมีจะขึ้นทะเบียนไว้นะครับตัวเลขเกษตรกร
อืม
90% นะฮะ
ครับ
จะมีการขึ้นทะเบียนไว้ส่วนคนที่ไม่ได้ขึ้นไว้เนี่ยนะฮะก็คงมีกระบวนการในการดูแลเยียวยาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
ครับครับแต่ว่าทุกกลุ่มนี้คือพยายามจะจัดสรรให้ได้แน่นอนนะครับ
อ๋อแน่นอนผมถึงบอกว่าวันนี้หัวใจหลักของนโยบายนี้ก็คือว่าต้องดูแลพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม
ครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
ครับคุณธนกรครับหลายคนบอกว่าไอ้อุทธรณ์เนี่ยขอยื่นแบบง่ายๆได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวไปเข้าระบบคอมอีกเดี๋ยวจะกดผิดกดถูกกันอย่างเงี้ยฮะ
ครับ คือผมเข้าใจว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ กรุงไทยซึ่งเป็นเจ้าของระบบเนี่ยก็พยายามจะคิดคือท่านรัฐมนตรีคลังบอกตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะว่าคือท่านไม่อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคือต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนให้มากที่สุดนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าพอมันมีเรื่องงบประมาณเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ก็คงมีการตรวจสอบบ้างนะครับตรงนี้นะแต่ก็ถ้าเรามองในเชิงบวกนะคุณอนุวัฒน์
ครับ
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ผมว่าพี่น้องคนไทยท่านเก่งนะฮะคือการที่จะทำให้คนเป็น20 ล้านคนเนี่ยเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลเข้าสู่ระบบของเทคโนโลยีได้นี่มันก็เป็นเรื่องที่ ดีนะฮะอย่างน้อยท่านก็ได้เข้าใจเทคโนโลยีบ้างนะครับตรงนี้ซึ่งผมว่ามันดีมากนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ทำให้คนไทยเนี่ยเข้าสู่ฐานข้อมูลได้ถึง20
ครับ
กว่าล้านคนเนี่ยนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าเราในมองในเชิงบวกเนี่ยมัน ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะฮะครับ
ครับครับมีหลายคนเมื่อกี้เกษตรกรไปแล้วมีนักศึกษามาด้วยครับอายุจะ60แล้วเป็นนักศึกษากลุ่มนี้ก็ไปยื่นอุทธรณ์ได้เหมือนเดิมถูกไหมฮะ
อันนี้ยื่นอุทธรณ์และก็ จะมีการตรวจสอบให้อย่างละเอียดเลยนะครับเพราะอย่างเงี้ยสมมติว่าที่คุณอนุวัฒน์บอกถ้าสมมติว่า60 ปีเป็นนักศึกษาเนี่ยอย่างเงี้ยเราจะต้องตรวจสอบให้ท่านอย่างแน่นอนว่ามันกระบวนการมันมี
ครับ
มันติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ติดตรงไหนไปค้างตรงไหนกันไว้ทีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มีคนคิดเพิ่มครับท่านธนกรคือครอบครัวเนี่ยหัวหน้าครอบครัวเป็นเกษตรกรแต่ว่าภรรยาหรือลูกเนี่ยไปทำอาชีพอื่น
ครับ
เช่นไปเปิดค้าขายไปอะไรอันนี้ได้รับสิทธิ์เฉพาะเกษตรกรไหมครับหรือว่ายังไงครับ
คือมันต้องดูตอนท่านไปลงนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนท่านลงอ่ะตอนที่หัวหน้าครอบครัวไปลงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกด้วยว่า
ครับ
ลูก1 2 3เนี่ยทำอาชีพเกษตรกรด้วยนะช่วยทำด้วยเพราะฉะนั้นคือทะเบียนก็ขึ้นเป็นท่านเป็นเกษตรกรถูกไหมฮะ
ครับ อืม
ตรงนี้ครับครับ
มิฉะนั้นท่านก็ต้องไปกลับไปถามหัวหน้าครอบครัวท่านว่าได้ลงใครไว้บ้างอ่ะ
ใช่ใช่แต่อย่างน้อยเนี่ยคือถ้าท่านลงไว้ถ้าทีหลังพอตัวเลขเกษตรกรออกมาเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านก็ มันมีตัวเลขที่ชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องดีของท่านนะฮะเวลาตัวเลขที่ออกมาเนี่ยตัวเลขมันชัดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับทีนี้หลายคนบอกว่ายังไงฝากท่านธนกรด้วยขอให้มันแบบขับเคลื่อนให้เร็วหน่อยเพราะว่าถ้าไม่เร็วเดี๋ยวจะตายกันหมดแล้วเนี่ยฮะเขาส่งมางี้นะ
ครับครับ ตรงนี้ ท่านรัฐมนตรีอุตมะนะท่านย้ำตลอดนะว่า
ครับ
ต้องทำให้ไวทำให้เร็วนะครับวันนี้ผม ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ทีมงานแล้วก็คนที่ดูแลระบบธนาคารกรุงไทยเองสสคเองเราก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่แล้วครับเพราะว่า มันช้าไม่ได้นะครับวันนี้ประชาชนก็เดือดร้อนอยู่ท่านสั่งเลยว่าต้องทำให้ไวนะครับทำให้เร็วนะครับตอนนี้ก็เร่งรีบอยู่นะฮะ
ครับครับ
ขอให้ใจเย็นๆนะครับครับครับ
ครับตอนนี้ยังเป็นล็อตแรกอยู่ใช่ไหมฮะ8 9 10สำหรับเยียวยา5,000
ใช่ครับ
บาทล็อตที่สองนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือวันพรุ่งนี้ถูกไหมฮะ13
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมเอ๊ะปกติแต่ละล็อตเนี่ยนะฮะผมปรึกษานิดนึงครับท่านธนกรมันใช้เวลาประมาณบางล็อตอย่าง8
ครับ ครับ
9 10แต่3 วัน13อย่างนี้ก็3 วันเหมือนกันไหมครับหรือใช้เวลากี่วันนะฮะ
คือกระบวนการเนี่ยมันคงใช้เวลาไม่นานนะครับคุณอนุวัฒน์เพราะว่าการประเมินทั้งหมดมันก็น่าจะประเมินเป็นไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ผมก็คงไม่ทราบข้อมูลในเรื่องของเทคนิคนะครับ
ครับ เพราะต้องถามเรื่องของกรุงไทย
แต่ว่าใช่ครับแต่ว่ากรุงไทยเขาคงประเมินทั้ง26ล้านคนแล้วแต่ว่าเขาคงแยกเป็นล็อตไปนะครับ
ครับ
ว่ายังไงแต่มันเร็วฮะท่านรัฐมนตรีคลังสั่งการให้ทำให้ไวนะครับเรื่องนี้นะครับ
ครับครับบางคนนี่มาถามเข้ามาเพิ่มเติมครับ
ครับ ครับ
SMS เนี่ยแจ้งเข้ามาว่าได้รับเงิน5,000แต่พอไปแบงค์ไม่มีเงินเลย มันติดขัดตรงไหนครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับตอนนี้ตรงนี้ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วยนะก็คือว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
คืออย่างล่าสุดเนี่ยธนาคารออมสินถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือว่า ท่านก็เปิดบัญชีไว้ที่ธนาคารออมสินแต่ว่าธนาคารออมสินมันตั้งระบบอัตโนมัติไว้นะครับพอเงินเข้ามามันตัดเลยเพราะท่านเป็นหนี้อยู่
อืม ครับ
ถูกไหมครับ